พวกเราจะมานำเสนอสำนวนล่องหนครับ สำนวนหมายถึงการเปรียบเทียบและให้ข้อคิดครับ
สำนวนแรก รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึงตัวเองทำผิดแล้วไม่รับผิดชอบไปโบยคนอื่น
สำนวนที่สอง จับปลาสองมือ หมายถึง การ
การทำอะไรหลายอย่างใช่ไหมคะการทำอะไรหลายอย่างนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สำเร็จสักอย่างเลยนะคะในการที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะคะ
การทำอะไรหลายอย่าง อาจจะทำให้ไม่สำเร็จสักอย่าง
ถูกต้องนะคะโอเคค่ะ
วันนี้พี่ๆได้เรียนอะไรกันบ้างครับ
มีสำนวนอะไรบ้างคะพี่ๆสำนวนอะไรเอ่ยสำนวนแรกนะคะที่น้องถือ รับยกให้พี่ดูค่ะสำนวนอะไรลูก รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหมายถึงอะไรคะ ทำผิดแล้วก็ไปโทษคนอื่นใช่ไหม